ตึ๊ดตึ๊ดเอ้ย
ว่ากินเหยื่ออยู่
เอาครับพี่น้องครับ มาเกินน้องไว้ครับมาเบิ่งใส่ปลาหลาดครับมัน โอ้ จังเป็นจังครับกินดีครับ สีหลัง เอาอยู่ วิธีใส่ครับหยอดลงอ่างหินเนี่ย วางไว้สิเลยบ่
บ้าเหรอครับ
มันสิรู้ได้ไหมปลากินน่ะนี่
โอ้โหแล้วก็จับเอา
จับซุ่มเอา
ครับ
โอ้ย
โอ้ยหลุด
โอ้ยหลุด โอ้ย
เสียดาย
ได้ปะ แสดงว่าปลาหลายเติบเนาะได้หลายตัวเลย อึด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 เอ้ยครับเอ้ย ตัวนี้สวยครับเอารุ่นตัวนี้เอา ข้าวเดียวตัวนี้ ได้ต้มเนาะ
ถือจังหวะมันซื้อครับจังหวะมันบ่เข้ามันก็บ่เข้าเลย
ฮะ แม่นว่า
แม่นครับ ไม่กี่แรงมันสั่นไปเรื่อย มันสั่นไปเรื่อยมันตัดทิ่มสิ
อ๋อตัดออก
โอ้ยมันก็สั่นไปเรื่อยตัวครับแมงเอา
ครับเนี่ยตัวนี้ เอ้ย
ไม่ทันไม่ทันก่อน
เบ็ดซีขั้นเนาะโอ้ได้การเลย เสียบตรงแบบนี้นะครับ ใส่ซอกหินไปเลย บ่ถึงนาทีเนาะในกินนี่ นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้ว นั่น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  นั่นนั่นว่าโอ้
ครับ
ไปยังนี่
หมอตะครับครับ
ปากกาเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ปากกาครับ
ครับเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ เขื่อนหนองหวาย อำเภอน้ำพองเลยเนาะครับ ในเดือนในกินทุกปลาเลยเนาะ โอ้บ่เลือก อันนี้ฟ้าวเลย
สั่นว่า
สั่นโพด
มันนอนแล้วบ่
<laughs> อึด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 เอ้ย ครับ อ้าว เบิ่งผลงานครับ แป๊บเดียวครับ โอ้ ต้มพอดี โอ้